คนต่อไปนะคะบอกเลยว่าคณะกรรมการของเราทั้ง4ท่านต้องตั้งสติให้ดีนะคะเพราะว่าคนนี้ค่ะลูกอ้อนลูกหยอดมาครบหมดเลยค่ะเพราะว่าเขาเป็นลิเกค่ะ
ฮ่าฮ่า
สวัสดีครับผมนายณรงค์เดชร้อยศรี หรือชื่อในวงการลิเกก็คืออ๊อดอลงกรณ์ครับ8 ขวบ9 ขวบครับก็เริ่มออกการแสดงแล้วครับเมื่อก่อนเล่นเป็นพระเอกครับตอนนี้ก็เริ่มจะผันตัวเองมาเป็นดาวร้ายแล้วครับ ก็จะใช้ลูกอ้อนนะครับ ไปใส่ในเพลงนี้ทำให้กรรมการต้องเลือกผมครับ
เสียงครุยครวญหวนมากับลม พี่สะอื้นฟื้นระทม กรำกลืนฟื้นข่มใจเหงา ครุยครางครวญพี่หวนคะนึงถึงเจ้า ฟังเสียงริ่งบรีดเร้า พี่ยิ่งเศร้า ไม่ไหว น้องจากนายหน้าจากจรสู่กรุงเทพมหานคร ตัดร้อนมิตอบจดหมาย ได้ข่าวดีเจ้าคว้าเทพีชาวไร่ ลืมรักเก่าเราไว้ สิ้นเยื่อใย ลืมลง โอ้เจ้ากรอยสาวน้อยบ้านนา จากดอกหญ้า ไปเป็นดารา สูงส่ง พี่พลอยปลื้มถึงน้องจะลืมพี่ลง อย่าเลิงรง น้องเอ๋ยเจ้าจงระวัง วิวไผ่ครางคราวลมอ่อนอ่อน ต้นตาลเดี่ยวจูบพื้นยืนตน ดังคนสูญสิ้นความหวัง ครุยบรรเลงเจ้ารับฟังเพลงพี่บาง กรอยเอ๋ยอย่าลาลาง หนุ่มเดิมบาง สุพรรณลง คอ
เอ้ามีคะแนนผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วนะครับคุณออสผ่านเรียบร้อยแล้วลิเกเจอลิเกมาต่อลิเกกันดีกว่า
ส่งสำเนียงเสียงเจ้า ทางโน้น ทางโน้น
นี่พระเอกอยู่ดีๆไม่ได้มาเป็นดาวร้ายของเขา
ยังไงเนี่ยชอบเสียงค่ะชอบเสียงเสียงทุ้มนุ่มลึกอาจจะมีอักขระนิดหน่อยอาจจะ ผิดพลาดแต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้ฝึกได้แต่ชอบเสียงชอบเสียง
คือคนที่มีประสบการณ์ในการเล่นลิเกการร้องเพลงเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่า เขามีดีของเขาอยู่แล้วเพียงแต่ว่า เขาจะดีไซน์เพลงเพลงนี้ยังไง ถ้าเป็นอาหารไม่ต้องปรุงอะไรก็อร่อยแล้วจริงๆเพราะจริง
นี่พี่เอครับ
ชอบในเนื้อเสียงเขาครับเขาเป็นคนที่ร้องเพลงหวานแล้ววันนี้เขาหยิบเสียงขลุ่ยเรียกนางมาเนี่ยสรุปว่ามันตรงกับร่องเสียงเขาพอร้องออกมาแล้วมันได้อารมณ์เพลงไปหมดเลยในวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะ
คุณตั๊กคุณเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กดคะแนนให้
ในความรู้สึกของพี่ตั๊กว่าคุณออสอาจจะร้องแบบว่าดึงแล้วก็ยืดไปนิดนึงต้องระมัดระวังนะคะเพลงถ้าเกิดว่ามันร้องให้มันตรงจังหวะอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะไพเราะแต่วันนี้ก็ยินดีกับคุณออสด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
เอาล่ะครับตอนนี้นะครับมาดูคะแนนกันคุณเอครับคุณกดให้คุณออสที่3คะแนน คุณแคท4คะแนน และคุณยิ่งยง4คะแนนเท่ากันแล้วครับ
ผมหมดสิทธิ์แล้วเหรอ
หมดสิทธิ์แล้วครับ
โอ้
เ
กรงเลย ออสถ้าออสอยู่กับยิ่งยงพี่ยิ่งยงนี่นะ ออสจะมีรายละเอียดในการร้องที่เยอะมากเพราะออสมีเสียงที่เหลือเหลือเกิน
ต้องคิดให้ดีนะคะเพราะว่าเราเนี่ยมองทะลุไปถึงรอบชิงแล้วนะเพราะเราตั้งใจมองคุณเนี่ยเข้าไปในรอบชิงเลย
เอาละ ออสต้องตัดสินใจนะคุณออสนะ จะเลือกอยู่ทีมคุณแคทหรือคุณยิ่งยงครับ
เลือกครูแคทครับ
อยู่กับครูแคทงั้นไปรับบัตรผ่านจากครูแคทเลย
เสียใจด้วยนะเอนะ
ยินดีค่ะ ตั้งใจนะ
ว้าว